ช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็กChannel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมแอมป์ CLASS-D ตัวเล็กนะครับ เล็กมากครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสี่ channel นะครับ ตัวนี้ เอ่อ อาการไม่ดัง คู่หนึ่งนะครับ ไม่ดังก็คือสองมันสี่ channel มันคือไม่ดังสอง channel นะครับ จากการตรวจเช็คก็อย่างว่าครับไฟต้องเข้าอยู่แล้วครับ หลอด power สีเขียวติดนะครับ สีเขียวตรงนี้ติด ไม่ดังก็คือเราก็ต้องแกะน็อตครับ แกะน็อต แกะรูแจ็คตรงนี้ แล้วก็ แกะเอาตรงนี้ออกโดยใช้ด้ามแบนงัดขึ้นเงี้ยครับด้ามแบนครับสอดเข้าไปแล้วงัดขึ้นเงี้ย มันหลุดง่ายครับ เวลากดก็ใช้นิ้วกดลงครับ อาการหลักๆครับ มองไปเลยครับ มองที่ภาคขยายตัวนี้จะเป็น เอ่อเหมือน ไอ ซี นะครับ ขาเหมือนเรียงเหมือน ไอ ซี นะครับ เป็น ไอ ซี ขยายที่ วางอยู่อย่างเงี้ยแต่จริงน่าจะเป็นเฟดครับผมว่า แต่เบอร์มันจริงๆตัวมันเหมือน ไอ ซี ผมก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียดใน Data Sheet นะครับ ก็เกริ่นๆไว้ ก็มีตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ถ้าผิดก็ อย่าว่านะครับ มันเรื่องธรรมดาครับ การมองด้วยตา ตัวนี้จะเป็นเบอร์ เราจะรู้ได้ไงว่า channel ไหนมันเสียใช่ไหมครับ มันสี่ channel มันดังสองกันนะว่าตัวหนึ่งต้องดีตัวหนึ่งต้องเสีย ก็มองหลักๆเลยนะครับ นี่ครับ R chip ตัวนี้ครับมันไหม้ครับ ค่าสิบโอห์มนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์คือสิบโอห์มเท่าหนึ่งศูนย์หนึ่งคือร้อยโอห์มนะครับ สองข้างครับ ถ้า ตัวนี้ข้างไหนไหม้ก็เปลี่ยนข้างแล้วยกตัวอย่างตัวนี้ครับ มันไหม้ครับ เปลี่ยนข้างนี้ก็คือ ไอ ซี ตัวนี้เสียครับ พอเข้าใจใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้ผมประกอบแล้วเพราะว่าลูกค้าต้องการด่วน ผมเลยจะถ่ายเป็น วิทยาทานหรือว่าถ่ายให้เพื่อนช่างที่มีแอมตัวนี้เผื่ออยากแกะซ่อมเอง แต่การแกะของมันครับ หัวแรงต้องร้อนนะครับ ถ้าไม่มี หัวแรงต้องใช้เครื่องเป่านะครับ ต้องใช้เครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เบอร์นะครับ ที ดี เอ แปด เก้าสองศูนย์นะครับ ที ดี เอ แปดเก้าสองศูนย์ ซี ที เอช นะครับ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ ถ้า R ไม่แล้วก็เอา R มาใส่ด้วยครับ ใส่ R หนึ่งส่วนสี่วัตต์ก็ได้ครับ ตัวมันก็จะเล็กก็จะใส่ขาแบบผมนี่ครับ ใส่แบบนี้เลย แล้วก็การประกอบนะครับ การแกะมานะครับ สังเกตดูไมก้าด้วยครับ มันจะมีแผ่นไมก้าใสๆเล็กๆ ตัวนี้จะเป็นตัวดำทั้งตัว ตัวนี้ไม่ต้องใส่ไมก้าครับ ตัวที่เป็นเหล็กครับเนี่ย ที่โครงเป็นเหล็กเห็นไหมครับ ต้องใส่ทุกตัวครับ บางคนแกะออกแล้วหายเราไม่รู้นะครับ เราใส่เข้าไปโดยไม่มีไมก้านะครับ พังนะครับ ช็อตทันทีครับ ถ้า ตัวถังรั่วถึงตัวนี้ ถ้าตัวนี้ มันก็คือลงกาวเต็มๆเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบวกลบกาวนะครับ สีไฟ สอง พันสองร้อยไมโครสามสิบห้าโวลต์ไฟก็ประมาณสามสิบโวลต์ครับถ้า สี่ สามห้า ถ้าถ้าถ้า C ไฟสามสิบห้าแล้ว ถ้า C ไฟสามสิบห้าแล้วไฟมาสามสิบห้าเลยบวม แตก เต็มที่ก็ประมาณสามสิบโวลต์ครับ ก็ ก็เกริ่นไว้แนวๆคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมรีบหน่อยเพราะว่าจะถ่ายแล้วบอกรายละเอียดตอนถอดการถอดนี่ครับผมแนะนำนะครับ หัวแรงถ้าไม่ร้อนอย่าไปถอดนะครับ ติดกันนะครับปิ้นเนี่ย ปิ้นขาดแน่นอนครับดูขานะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าชะล่าใจนะครับขาแล้วการบัดกรีต้องใช้แว่นขยายสองครับถ้าคนสายตาไม่ดีนะครับมีเศษคาดถึงกันนิดหน่อย เรียบร้อยครับพังจะเสียเวลาไปซื้ออีกเที่ยวนะครับ หรือถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากซื้อเก็บไว้เปลี่ยนชำนาญนี้ก็ไปซื้อได้ครับ ซื้อเก็บไว้ได้ครับเพราะว่ามันก็มันเป็นแอม CLASS-D ใช่ครับแต่จะเอามาอัดตึมๆมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับตัวนี้ ก็เอาไว้แบบฟัง CLASS-D ฟังแบบนุ่มๆสบายๆครับ ถ้าจะอัดจริงๆต้องไปเล่นแบบที่เป็น MOSFET เรียงเป็นแถวครับ ซีไฟตัวนี้แค่นี้ก็ฟังธรรมดาครับถ้าเอาใหญ่มันก็ประมาณแปดสิบโวลต์นะครับตัวแปดสิบโวลต์ก็จะขับได้ดีกว่า ผมก็แค่แนะแนวคร่าวๆนะครับสำหรับการตรวจเช็คแอม CLASS-D ทำนองนี้ครับ ดูนะครับ ไส้ก็ประมาณนี้ครับ ตุกข้างไหนเสียบางคนไม่รู้ก็ผมเกริ่นไปแล้วครับมี อาร์ ไหมครับ ก็คือข้างนั้นแหละเสียครับถอดเปลี่ยนได้เลยครับ การใส่ก็อย่ากลับหัวนะครับดูดีครับ mark จุดวงกลมเล็กๆตรงเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์อยู่ที่ที่ปริ้นด้วยครับ เป็นการเขียนวงจรเหมือนลายเส้นสีขาวแบบนี้ จะมีสัญลักษณ์บอกเป็นจุดหรือเป็นบากบากสี่เหลี่ยมครับ ถ้าสี่เหลี่ยมจะมีบากหักมุมตัดมุมตรงนี้ดูด้วยครับ เดี๋ยวใส่กลับทางนะครับบางคนงงนะครับ แต่บางคนที่เป็นช่างเขาก็รู้กันอยู่แล้วครับ โอเคครับยังไงก็ คลิปนี้พอเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมบ้าง สักนิดก็ยังดีครับเพราะว่าจะลื้อแล้วถ่ายทีละขั้นตอนตาม step มันก็จะเสียเวลาสักหน่อยเพราะว่าลูกค้าต้องการด่วนครับจะกลับต่างจังหวัด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์กันได้ครับ ฝาก ก็คงจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม